เรื่องนี้เป็นเรื่องของแพรวผู้หญิงวัยสี่สิบต้นๆที่ยังสวยมากๆดูแลตัวเองดีสุดๆผิวพรรณนี่ยังผ่องใสผุดผ่องเป็นยองใหญ่ แต่ชีวิตคู่กับสามีคุณชาญ ไม่ได้เป็นไปอย่างที่เธอคิดคุณชาญอายุเยอะกว่าแพรวมากเกินห้าปีแล้วก็ป่วยเป็นโรคประจำตัวอีกด้วย ทำให้เรื่องบนเตียงมันที่เป็นเรื่องใหญ่ระดับชาติมันก็ไม่เหมือนเดิมมานานแล้วแพรวก็เลยต้องทนอยู่แบบเหงาๆในบ้านหลังใหญ่ที่ดูเหมือนจะอบอุ่นดูดีจากสายตาคนข้างนอกที่มองเข้ามา แต่จริงๆแล้วมันว่างเปล่าซะเหลือเกิน และในบ้านหลังนี้ ก็มีนนท์ลูกชายคนเดียวของคุณชาญ นนท์นี่เป็นหนุ่มมหาลัยปีสี่อายุยี่สิบกว่าๆเขาไม่ได้เป็นลูกแท้ๆของแพรวแต่ตั้งแต่คุณชาญแต่งงานใหม่ แพรวก็ดูแลนนท์อย่างดีเหมือนกับลูกแท้ๆนนท์เป็นคนเงียบๆมีโลกส่วนตัวสูงแต่ก็ดูเป็นเด็กดีไม่ได้ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดเขาชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งเข้าป่าปีนเขาอะไรแบบนั้นมากกว่าแนวสายสปอร์ตแล้วก็จะกลับมาที่บ้านทีก็ตัวมอมแมมประจำวันนั้นช่วงบ่าย แพรวเห็นนนท์ลูกเลี้ยงกำลังนั่งล้างรถฟอร์ซ่าอยู่หน้าบ้าน
เนื้อตัวเขาเปียกไปหมดเสื้อยืดสีขาวแนบเนื้อจนเห็นกล้ามหน้าท้องเป็นลอนๆงานดีใช่ได้เลยเชียว แพรวก็เลยเดินเข้าไปหาพร้อมใบหน้าที่แดงๆนิดๆจากแสงแดดหรือเปล่า ร้อนไหมนนท์แพรวถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน นนท์หันมามองแม่เลี้ยงแล้วยิ้มหวาน นิดหน่อยครับเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำเย็นมาให้นะแพรวเดินกลับเข้ามาในบ้านแล้วเดินไปที่ตู้เย็น เธอหยิบน้ำเปล่าเย็นๆมาให้พร้อมกับผ้าขนหนูผืนเล็กๆตอนยื่นน้ำให้นนท์เธอบังเอิญแต่โดนมือเขา มันเป็นแค่เสี้ยววินาทีที่สัมผัสแต่แพรวรู้สึกเหมือนมีกระแสตรงแล่นไปทั่วตัว นนท์เองก็ดูตกใจนิดหน่อยชะงักไปสองวินาทีแล้วก็รีบดึงมือกลับหลัง ขอบคุณครับแม่ ไม่เป็นไรจ้ะทั้งสองคนยืนเงียบๆอยู่พักหนึ่งจนนท์พูดขึ้นมาตัดบรรยากาศความเงียบ แม่เหนื่อยหรือเปล่าครับเหนื่อยอะไรเหรอนนท์เหนื่อยที่ต้องดูแลพ่อไง คำพูดของนนท์ทำเอาแพรวอึ้งไปพักหนึ่ง เธอไม่คิดว่าเขาจะสังเกตเห็นเรื่องนี้ด้วย แม่ไม่ได้เหนื่อยหรอกจ้าแต่ผมว่าแม่ดูเหงานะครับประโยคนี้ทำเอาแพรวถึงกับน้ำตาคลอเบ้า
ความเหงาในจิตใจที่เธอเก็บไว้ในใจมานานมันถูกเปิดเผยออกมาด้วยคำพูดของเด็กหนุ่มตรงหน้าระยะกระชั้นเธอพยายามยิ้มให้เขาเพื่อกลบเกลื่อนแต่น้ำเสียงของเธอก็ยังสั่นเครือจนมีพิรุธนี่นนท์ทำไมถึงพูดแบบนี้นนท์ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้แพรวแล้ว เอื้อมมือมาแตะที่ไหล่ของเธอ ผมแค่อยากให้แม่มีความสุขกว่านี้การสัมผัสของเขาไม่ได้ทำให้แพรวรู้สึกเหมือนลูกชาย แต่กลับเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันเป็นความรู้สึกที่เธอโหยหามานาน ความรู้สึกที่อยากให้ใครสักคนเข้าใจเธอจริงๆ เจ้านนท์เลื่อนมือจากไหล่ของแพรวลงมาที่เอว แล้วค่อยๆดึงเธอเข้ามาใกล้ตัวเขา นี่นนท์จะทำอะไร เสียงของแพรวแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน เธอไม่ได้ขัดขืนไม่ได้ผลักเขาออกไปด้วย แต่กลับยืนนิ่งๆปล่อยให้ร่างกายของเขา และเธออยู่ใกล้กันจนได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นรัว นนท์มองเข้าไปในดวงตาของแพรวอย่างลึกซึ้ง แล้วเขาก็โน้มหน้าลงมาใกล้ ใกล้จนริมฝีปากของพวกเขาเกือบจะแตะกัน หลังจากที่นนท์โน้มหน้าเข้ามาใกล้แพรวก็ตกใจเล็กน้อย เธอรีบผละออกมาก่อนที่อะไรอะไรจะเลยเถิดไปมากกว่านี้ แม่ว่า เราเข้าไปในบ้านกันเถอะ เธอพูดด้วยเสียงที่สั่นนิดๆแล้วรีบเดินหนีเข้าบ้านไป ทิ้งให้นนท์ยืนอยู่คนเดียวหน้าบ้าน และได้มองตามแผ่นหลังของแม่เลี้ยงไปจนลับสายตา แล้วเขาก็ถอนหายใจออกมาตามลำพัง เขารู้ดีว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่เหมาะสม แต่มันก็เป็นความรู้สึกที่เขาเก็บไว้มานานในหัวของเขาคิดอยู่เสมอว่าแม่แพรวสวยมาก สวยแบบที่ผู้หญิงวัยนี้ไม่ควรจะสวยขนาดนี้ เธอเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนอ่อนหวาน และดูแลเขาอย่างดีมาตลอด มันจึงทำให้ความรู้สึกของนนท์ที่มีต่อเธอมันไม่ใช่แค่แม่เลี้ยงกับลูกชายอีกต่อไปแล้ว เย็นวันนั้นแพรวเข้านอนเร็วกว่าปกติ แต่เธอก็พลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง ในหัวมีแต่ภาพของนนท์ ภาพตอนที่เขาล้างรถแล้วเสื้อเปียกน้ำแนบไปกับกล้ามเนื้อ เห็นซิกแพคเป็นลอนๆ แล้วก็ภาพตอนที่เขาดึงเธอเข้าไปใกล้ ไออุ่นจากตัวเขา ลมหายใจที่รดต้นคอ ทุกอย่างมันชัดเจนมาก แพรวหลับตาลงแล้วพยายามจะข่มตานอน แต่ภาพของนนท์ก็ยังวงเวียนอยู่ในหัว เธอจินตนาการไปถึงตอนที่เขากอดเธอแน่นๆ สัมผัสที่ปลายนิ้วไล่ไปตามแผ่นหลัง แล้วก็ริมฝีปากของเขาที่ แพรวสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เธอหายใจหอบทีเหงื่อซึมไปทั่วทั้งตัว เธอเพิ่งฝันไป ฝันว่านนท์กอดเธอไว้แน่น แล้วเขาก็เริ่มจูบเธอ ไม่ใช่แค่จูบที่ริมฝีปากแต่มันรุนแรงกว่านั้น รุนแรงจนเธอรู้สึกได้ถึงความปรารถนาที่เขาต้องการ เธอไม่ได้ฝันเห็นแค่ริมฝีปากแต่เห็นไปถึงกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งของเขา สัมผัสที่ร้อนแรง แล้วก็ พอแล้วแพรวพอแล้ว เธอพยายามบอกตัวเอง แต่ภาพในฝันมันชัดเจนเกินไป มันเป็นความรู้สึกที่เธอโหยหามานาน ความปรารถนาที่ถูกเก็บซ่อนไว้ใต้ความรับผิดชอบในฐานะภรรยาและแม่เลี้ยง แต่ตอนนี้มันเหมือนถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมา และคนที่ปลุกมันขึ้นมาก็คือลูกชายของสามีเธอนั่นเอง เธอลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปนอกบ้านเห็นแสงไฟจากห้องของนนท์ยังเปิดอยู่ เขาคงยังไม่หลับไม่นอน หรือว่าเขาก็กำลังคิดถึงเรื่องเดียวกับเธออยู่ เช้าวันรุ่งขึ้นแพรวตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกสับสน เหมือนคนหลงทางแต่พอลงมาข้างล่าง ก็เจอกับคุณชาญที่กำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ นี่แพรวพรุ่งนี้พี่จะไปออกรอบกับเพื่อนที่เขาใหญ่ คุณชาญเปิดประเด็นขึ้นมา จะไปสามวันสองคืนอยากไปด้วยกันไหม แพรวชะงักไปนิดหนึ่ง ไม่ดีกว่าค่ะคุณ เธอตอบด้วยรอยยิ้มที่ฝืนๆ
คุณไปกับเพื่อนๆเถอะค่ะผู้ชายด้วยกันจะได้สนุกกันเต็มที่ แพรวอยู่บ้านนี่แหละคะ ก็ได้แล้วไอ้นนท์ล่ะจะไปกับพ่อไหม คุณชาญหันไปถามนนท์ที่กำลังเดินลงมาจากบันไดพอดิบพอดี พอดีนนท์มีสอบครับพ่อคงไปด้วยไม่ได้หรอก นนท์ตอบเสียงปกติแต่แววตาของเขาเหลือบมามองแพรวแม่เลี้ยงแวบหนึ่ง งั้นก็ดีเลย แกอยู่เป็นเพื่อนแม่แกเขาหน่อยละกัน คุณชาญพูดกับนนท์ก่อนจะหันมามองแพรว งั้นพี่คงต้องไปคนเดียวนะ ฝากดูแลบ้านด้วยละกัน ได้ค่ะ แพรวรับคำสั้นๆ ในใจเธอกำลังคิดถึงสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น สามวันสองคืนที่ต้องอยู่กับนนท์ตามลำพัง มันไม่ใช่แค่เรื่องน่าอึดอัดแต่มันกลับเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก เธอทั้งกลัวและอยากให้ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณชาญอยู่บ้านนี้มาถึงเร็วๆ ทั้งที่รู้ว่ามันอาจจะนำมาซึ่งความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและอันตราย แต่ความเหงาและความปรารถนาในใจมันกลับมีมากกว่าความกลัว เธอจะทำยังไงดีกับความรู้สึกที่มันกำลังจะควบคุมไม่ได้นี้ คืนนั้นเองหลังจากคุณชาญออกไปออกรอบที่เขาใหญ่ มันเป็นคืนที่ฝนตกหนักมาก เสียงลมพายุโหมกระหน่ำขนลุกจนน่ากลัว แล้วจู่ๆไฟในบ้านก็ดับลงพรึบ ความมืดสนิทปกคลุมไปทั่วทั้งบ้านและเพื่อนบ้านรอบตัว แพรวกำลังจะนอนสะดุ้งตกใจเล็กน้อย เธอรีบคลำทางไปหยิบเทียนไขในห้องนั่งเล่น แต่แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหลังเธอ นี่แม่ เป็นเสียงของนนท์ แพรวหันหลังกลับไปแล้วรู้สึกได้ว่าเขาเข้ามาประชิดตัวเธอ เธอได้กลิ่นไอจากตัวเขา กลิ่นน้ำหอมที่เขาใช้กับกลิ่นเหงื่อจางๆในตอนที่คนเราตกใจ นี่นนท์ทำไมยังไม่นอน ผมได้ยินเสียงฝน มันดังมาก เจ้านนท์พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ จริงๆแล้วเขากลัวความมืดมาตั้งแต่เป็นเด็ก แพรวเองก็รับรู้เรื่องนี้อยู่ เธอเลยไม่ได้พูดอะไรต่อแค่จุดเทียนไขแล้วถือไว้ในมือ แสงลำเทียนสลัวสลัวจากเทียนไขสะท้อนให้เห็นใบหน้าของนนท์ เขาดูหวาดกลัวดูอ่อนแอกว่าทุกครั้งที่เธอเคยเห็น มานี่มาอยู่ใกล้ๆแม่นี่ แพรวพูดแล้วยื่นมืออีกข้างไปจับมือเขา ความรู้สึกในตอนนี้มันซับซ้อนไปหมด เธอกับเขานั่งลงบนโซฟา ระยะช่องไฟห่างกันแค่ช่วงแขน แพรวเองรู้สึกอึดอัดกับชุดที่เธอใส่อยู่ตอนนี้ จริงๆแล้ววันนี้เธอแอบเอาชุดนอนลูกไม้สีดำตัวนั้นออกมาลองใส่ดู มันเป็นชุดที่เธอสั่งจากในเน็ตมาตั้งนานแล้วชุดนอนไม่ได้นอนกะว่าจะใส่ให้คุณชาญดู แต่สุขภาพเขาเกิดไม่ดีซะก่อน เธอเลยต้องเก็บมันไว้ในตู้ ชุดนี้มันสวยมาก เป็นผ้าลูกไม้เนื้อดีที่แนบไปกับผิวทุกสัดส่วน มีสายเดี่ยวเส้นเล็กๆที่โชว์เนินอก แล้วชายกระโปรงก็ผ่าสูงขึ้นไปถึงต้นขา ความยาวของชุดกำลังพอดีไม่สั้นไม่ยาวจนเกินไป แพรวรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังใส่ชุดที่ไม่ควรจะใส่ในเวลาแบบนี้ ยิ่งมีนนท์นั่งอยู่ใกล้ๆแบบนี้แล้ว เธอรู้สึกเหมือนกำลังนั่งอยู่บนกองไฟ นนท์เองก็มองมาที่แพรว แสงจากเปลวเทียนส่องให้เห็นชุดที่เธอใส่ชัดเจน เขามองจากเรือนผมที่เปียกชื้นเล็กน้อย มองลงต่ำลงมาเรื่อยๆแล้วมองกลับขึ้นไปด้านบน แล้วก็มาหยุดอยู่ที่ดวงตาของเธอ ดวงตาที่ดูมีความลับปริศนาซ่อนอยู่ในนั้น นี่แม่ ว่าไง แม่สวยมากเลย คำพูดของนนท์ทำเอาแพรวใจเต้นแรง ความเงียบเข้าปกคลุมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันเป็นความเงียบที่ร้อนระอุ นนท์ค่อยๆเลื่อนมือมาจับที่มือของแพรว เธอไม่ได้ดึงมือออก ปล่อยให้เขากุมมือเธอไว้อย่างนั้น สัมผัสที่ปลายนิ้วเริ่มไล่ขึ้นมาตามแขน ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆจนมาถึงหัวไหล่ แล้วเขาใช้ใบหน้าของนนท์โน้มเข้ามาใกล้ นี่แม่ผมทนไม่ไหวแล้ว
คำพูดของเขาทำให้แพรวรู้ว่าสิ่งที่เธอรู้สึก นนท์ก็รู้สึกไม่ต่างจากเธอเลย แต่ก่อนที่อะไรอะไรจะเกินเลยไปมากกว่านี้ แต่แล้วเสียงโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นมา เป็นเสียงเรียกเข้าจากคุณชาญ แพรวรีบล้วงมือถือออกมาจากบนเตะโซฟา แล้วเธอก็รีบกดรับสาย เสียงของคุณชาญดังแว่วๆออกมา ฮัลโหลนี่แพรวที่บ้านเป็นยังไงบ้างไฟดับหรือเปล่าแพรวหันไปมองนนท์แล้วนนท์ก็จ้องมองเธอไม่วางตา ดวงตาของเขาสะท้อนแสงเทียน และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายแพรวรู้สึกเหมือนถูกสะกดไว้ด้วยสายตาของเขาเธอพูดตอบสามีไปอย่างตะกุกตะกัก อะเออค่าไฟดับค่ะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ อืมงั้นก็ดีแล้ว ดูแลตัวเองนะพี่เป็นห่วง ค่ะคุณก็ดูแลตัวเองเหมือนกันนะคะแพรวรีบวางสายจากสามีทันทีที่เขาพูดจบเธอไม่อยากให้บทสนทนานี้มันยืดยาวไปมากกว่านี้เพราะว่านนท์กำลังจ้องมองเธออยู่ตลอดเวลา และตอนนี้เธอก็ไม่มีอะไรจะพูดกับเขาเลยแต่แล้วนนท์ก็เป็นฝ่ายเปิดปากพูดขึ้นมา นี่แม่ เขาเรียกเธอด้วยน้ำเสียงที่ทุ้มต่ำและเต็มไปด้วยความตั้งใจ ผมรู้ว่าพ่อไม่สบาย
แล้วก็รู้ว่าแม่ต้องอยู่คนเดียวมาตลอด จากนี้ไปผมจะขอดูแลแม่เอง ผมจะเป็นคนดูแลแม่แทนพ่อได้ไหมครับคำพูดของนนท์ทำเอาแพรวถึงกับน้ำตาคลอเบ้า ความรู้สึกที่เธอเก็บไว้ในใจมานาน ความเหงาที่เธอต้องทนอยู่มาตลอด มันเหมือนถูกปลดปล่อยออกมาด้วยคำพูดของเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้า แพรวไม่ได้ตอบอะไร แต่เธอจ้องมองเข้าไปในดวงตาของนนท์ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาที่เธอเองก็โหยหา และในสายตาของนนท์ก็เหมือนจะถามเธอว่า แม่จะให้โอกาสผมได้ไหม แพรวพยักหน้าให้เขา นนท์ยิ้มออกมาเริงร่า รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขและความโล่งใจ แล้วเขาก็ค่อยๆโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ ใกล้จนเธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆที่รดรินอยู่ข้างริมฝีปาก แพรวหลับตาลงอย่างยอมจำนน ปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามแรงปรารถนาของหัวใจ แล้วเขาก็ค่อยๆทาบริมฝีปากลงมา เริ่มต้นด้วยการแตะเบาๆ มีเพียงแค่เธอกับนนท์เท่านั้นที่อยู่ในโลกใบนี้ เธอจ้องมองไปที่ใบหน้าของเขาอย่างพิจารณา เขาหล่อจริงๆ ไม่ได้หล่อเหมือนคุณชาญตอนหนุ่มๆ แต่เป็นความหล่อที่มาจากตัวตนของเขาเอง กล้ามเนื้อเป็นลอนๆที่โผล่พ้นชายเสื้อ ร่างกายที่โตสมส่วน ตอนนี้เขาสูงใหญ่จนแทบจะปกป้องเธอได้ทั้งตัว เขาไม่ใช่เด็กคนเดิมอีกต่อไปแล้ว ในใจของแพรวเต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายมากความหมาย ทั้งความสุข ความตื่นเต้น และความรู้สึกวิเศษที่เธอไม่ได้สัมผัสมานาน มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้เธอรู้สึกเหมือนตัวเองกลับมามีชีวิตอีกครั้ง นนท์ค่อยๆเพิ่มแรงจูบขึ้น เปลี่ยนจากความนุ่มนวลเป็นความร้อนแรง เธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมจากตัวเขา มันเป็นกลิ่นที่ทำให้เธอรู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก ตอนนี้ในความคิดของเธอ ไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว มีเพียงแค่ความรู้สึกที่ต้องการจะปลดปล่อยออกมา และนนท์ก็เป็นคนเดียวที่ทำให้เธอรู้สึกแบบนี้ได้ นนท์ค่อยๆถอดเสื้อยืดของเขาออก เผยให้เห็นร่างกายที่แข็งแกร่ง ในความมืดสลัว แพรวสัมผัสได้ถึงความร้อนจากร่างกายของเขา ความร้อนที่ทำให้เธอรู้สึกถึงความเร่าร้อน และความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัวของเขา เขาก้มลงมากระซิบที่ข้างหูของเธออย่างแผ่วเบา แม่จ๋าให้ผมดูแลแม่นะครับ คำพูดของเขาเป็นเหมือนกุญแจที่ไขประตูทุกบานในใจของเธอ แล้วเธอก็ปล่อยให้ค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความรัก
ความรักที่อาจจะผิด แต่มันก็เป็นความรักที่ปลดปล่อยเธอ ให้เป็นอิสระจากความเหงามาเนิ่นนาน คืนนั้นเป็นคืนที่พวกเราใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เราไม่ได้สนใจเลยว่าข้างนอกจะเป็นยังไง ฝนจะตกหรือไฟจะดับก็ปล่อยไป ในห้องนี้มีแค่ฉันกับนนท์ เราเหมือนได้ปลดปล่อยความรู้สึกที่เก็บไว้มานาน มันเป็นความสัมพันธ์ที่เร่าร้อน ทั้งคืนทั้งสองคืนสามวัน เราใช้เวลาอยู่ด้วยกันในห้องนี้ แทบจะไม่ได้ออกไปไหนเลย จนกระทั่งถึงกำหนดที่สามีฉันจะกลับ เราก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลับไปเป็นแม่เลี้ยงกับลูกชายที่รักกันอย่างที่เคยเป็น แต่ในใจของฉันรู้ดีว่ามันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ทุกวันนี้เราก็ยังคงเป็นแบบนี้ เวลาที่คุณชาญอยู่บ้านเราก็เป็นแม่ลูกที่แสนอบอุ่นต่อหน้าเขา แต่พอเขาไม่อยู่แล้วเราก็เปลี่ยนสถานะทันที ฉันไม่รู้ว่ามันถูกต้องหรือเปล่า แต่ฉันมีความสุข ความสุขที่ฉันโหยหามานาน นนท์เองเขาก็ไม่ยอมมีแฟน เขาก็ยังคงเป็นลูกชายคนเดียวของฉัน และนี่แหละคือความสัมพันธ์ของฉันกับลูกชาย ความสัมพันธ์ที่ไม่มีใครเข้าใจ นอกจากพวกเราสองคน
ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกัน กับเรื่องสุดจี๊ดของแม่แพรวแม่เลี้ยงสุดแซ่บกับเจ้านนท์ลูกเลี้ยงที่แซ่บจนลุกเป็นไฟ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดเรื่องเด็ดๆตอนถัดไป ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า ใครอยากฟังแนวไหนหรือมีเรื่องอะไรอยากแชร์คอมเมนต์มาได้เลยนะ รักคนฟังที่สุดเลย จากใจแอดมิน